ให้ไปที่สราวุธ แต่อ้อมหลบไปได้ครับสราวุธไปต่อครับสุบีตามมา เปิดเข้าในเกี่ยวได้ไหลแล้วซ้ายมีเลือกให้ซ้ายยิงโอ้โหสุดยอด
เรียบร้อยครับประตูสำคัญครับ
สุดยอด โอ้โห
ปิดเกมเลยครับจบเลยครับมาเลเซียไม่น่าทันแล้วนะครับ
ชนะทิพย์ครับโอ้สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบครับ
ครับไม่น่าทันแล้วนะครับมาเลเซีย
โอ้โห
สามสอง ก็ต้องยิงอีกสองลูกครับ
โอ้คนนี้
แม่นี่จังหวะสุดยอดครับโอ้โห
โอ้โห สุดจริงๆครับลูกนี้ยิง
แม่ ธนาทิพย์ครับเป็นพระเอกครับ
จากสราวุธดูครับดูลีลาโอ้โห
นี่ครับโอ้โห
มั่นใจแล้วครับเพราะเรา
เราอัดอั้นมานานครับดูครับดูอดิศักดิ์นี่คือสเต็ปของชนาทิพย์ครับจี้เข้าไปซ้ายครับโอ้โหเต็มเหนียวครับแม่
เรา ดู ซ้าย โอ้ โห ดูครับตัวเล็กนิดเดียวแต่ยิงหนักมากครับลูกนี้
ครับเข้าข้อครับลูกนี้ซัดเข้าข้อหายไปเลยครับหมดสิทธิ์ครับไฟซาวแม่ดูครับสราวุธ อดิศักดิ์ครับเราบอล control มาที่ชนาทิพย์นี่ครับโอ้โหจอยิงครับ
โอ้สุดๆครับลูกนี้
สามต่อสองในเกมนี้ครับ
ครับ
ประตูรวม
เรานำสี่
สี่สามครับ
สี่สามที่เราเสียได้อีกหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าสี่สี่เราก็เรามายิงที่นี่ได้สองลูก
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมาเลเซียต้องยิงสองประตูในช่วงเวลาที่เหลือครับ
เอาครับสมาธิ